สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องเหวินชางพาชง เมนูที่ผมจะนำมาเสนอวันนี้ก็คือ ชาขิงเนสทีน้ำผึ้งนมสดครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับ ว่าบ้านเรายังมีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่เริ่มมีงานวิจัยของสถาบันต่างๆ
และ
เกี่ยวกับขิงออกมามากมายระบุว่าขิงมีแนวโน้มสามารถต้านเชื้อโควิด
ระบุ
สิบเก้า ได้เรามาเริ่มทำเมนูชาขิงเนสทีนมสดใส่น้ำผึ้งกันเลยดีกว่าครับสำหรับส่วนผสมวัตถุดิบต่างๆก็มี
งั้น
นี่เลยชาเนสที ชาเนสทีผมใช้อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะหรือประมาณ สิบห้า มิลลิลิตร แต่ชาเนสทีแบบขวดในคลิปปัจจุบันไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับ มีจำหน่ายเป็นแบบถุงเพื่อนๆสามารถใช้ได้เหมือนกัน ถัดไปขิงผงสำเร็จรูป อันนี้ให้ทุกคนใช้สูตรไม่หวานเลยนะครับ คือในขิงผงจะไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเลย และจะไม่มีรสชาติหวาน จะมีแค่รสชาติเผ็ดของขิงเท่านั้นครับ ซึ่งผมใช้อยู่ที่ หนึ่ง ซอง ต่อไปก็คือน้ำผึ้ง น้ำผึ้งผมใช้อยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ครับ หลังจากน้ำผึ้งก็ตามด้วยน้ำเชื่อม สามสิบมิลลิลิตร เช่นกันครับคลิปสาธิตการต้มน้ำเชื่อมผมก็มีนะครับ
สำหรับ
เพื่อนๆสามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้เลย แล้วผมจะแปะลิงก์คลิปสาธิตการต้มน้ำเชื่อมไว้ที่คำอธิบายด้านล่างครับ ถัดไปคือน้ำร้อน น้ำร้อนใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ครับ และท้ายสุดก็คือนมสดนั่นเอง นมสดใช้อยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร ครับ วัตถุดิบส่วนผสมครบแล้ว เรามาดูวิธีการชงกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกเลยให้เราตักชาเนสทีมาในปริมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ หรือประมาณ สิบห้ามิลลิลิตร ใช้ช้อนตวงในการตักนะครับ สัดส่วนจะได้เป๊ะ สำหรับช้อนตวงอันนี้ผมซื้อมาจากโลตัส พวงละไม่กี่สิบบาทครับ หนึ่งพวงจะมีหลายๆขนาด จะว่าไปก็คุ้มอยู่เด้อ ต่อไปก็ตามด้วยขิงผงเลย ให้เราแกะขิงผงออกมาหนึ่งซอง ใส่เข้าไปผสมกับชาเนสทีเลยครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆไปเด้อ ขิงผงของผมจะเป็นสูตรไม่มีน้ำตาลทราย เป็นผงขิงเพียวๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจะไม่หวานเลย จะมีแค่รสชาติเผ็ดของขิงเท่านั้นครับ เพราะเราจะควบคุมความหวานผ่านน้ำผึ้งและน้ำเชื่อมของเราเอง หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำร้อนเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร โดยยังไม่ต้องใส่น้ำเชื่อมกับน้ำผึ้งลงไปนะครับ เพราะถ้าเราใส่น้ำเชื่อมกับน้ำผึ้งลงไป ผงขิงกับผงชาจะคนแล้วไม่ค่อยละลายครับ หลังจากนั้นก็คนคนคนให้ขิงผงชาเนสทีและน้ำร้อนละลายเข้ากันดีครับ เมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ก็ให้เติมน้ำผึ้งลงไปเลย สามสิบมิลลิลิตร เนื่องจากน้ำผึ้งมีราคาค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นกวาดให้เกลี้ยงแก้วช็อตเลยนะครับ คนอีกสักรอบให้น้ำผึ้งละลายครับ น้ำผึ้งที่เราใส่ลงไปเมื่อโดนน้ำร้อนมันจะละลายดีครับ เลยต้องรีบคนให้มันละลายเร็วสักหน่อย และตามด้วยน้ำเชื่อมเลยครับ สามสิบมิลลิลิตร แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบทานน้ำเชื่อมก็สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำผึ้งได้ครับ สรุปถ้าเพื่อนๆไม่ใส่น้ำเชื่อมก็ต้องใส่น้ำผึ้งเป็น หกสิบมิลลิลิตร ครับ คนเครื่องดื่มของเราอีกสักรอบให้ส่วนผสมต่างๆผสมกันเข้ากันดี เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมน้ำแข็งใส่แก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ เทชาขิงที่เราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่นี้ลงไปในแก้วเลยครับ เทให้หมดเลยนะ พอเทชาใส่แก้วเรียบร้อย ขั้นตอนนี้แหละเราได้ใช้นมสดกันแล้ว เรามาตวงนมสดกันก่อน ในปริมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตร และเทเข้าไปในชาเลยครับ แยกชั้นสวยงาม น่าดื่มมากเลย เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกับเมนู ชาขิงเนสทีน้ำผึ้งนมสดครับ เรามาแจกแจงต้นทุนกันดีกว่าว่าชาขิงแก้วนี้มีต้นทุนอยู่ที่กี่บาท ชาเนสทีถุง เก้าสิบ กรัม ผมซื้อมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ หนึ่งถุงใช้ช้อนโต๊ะตักได้ทั้งหมดประมาณ สี่สิบห้า ช้อน เพราะฉะนั้นตกช้อนละประมาณ สามจุดแปด บาทครับ ขิงผงผมซื้อมาอยู่ที่กล่องละ เก้าสิบ บาท หนึ่งกล่องมี สิบ ซอง เพราะฉะนั้นตกซองละ เก้า บาทครับ น้ำร้อนนี้ผมตีเป็นเลขกลมๆไว้อยู่ที่ประมาณ สอง บาทก่อนนะครับ น้ำผึ้งขวดปริมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ผมหาได้อยู่ที่ขวดละ สองร้อย บาทครับ เราดึงมาใช้ สามสิบ มิลลิลิตร ต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณ แปด บาทครับ น้ำเชื่อม สามสิบ มิลลิลิตร ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง บาทครับ นมสด หนึ่ง แกลลอนมี สองพัน มิลลิลิตร ผมซื้อมาแกลลอนละ เก้าสิบเอ็ด บาท เราดึงมาใช้ ห้าสิบ มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นต้นทุนจะอยู่ที่ สองบาท สามสิบ สตางค์ครับ แก้ว หลอด น้ำแข็ง และจิปาถะอื่นๆ ผมตีเป็นเลขกลมๆไว้อยู่ที่ ห้า บาทครับ เมื่อบวกลบคูณหารเสร็จเรียบร้อย ชาขิงเนสทีน้ำผึ้งนมสดขนาดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ จะมีต้นทุนอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท สิบ สตางค์ต่อแก้วครับ ทั้งนี้ต้นทุนต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแต่ละคนเลยที่จะหาต้นทุนมาได้ถูกขนาดไหน อันนี้ก็จะเป็นค่าประมาณการของผมนะครับ สำหรับราคาขายดันขึ้นไปถึงแก้วละ สี่สิบ บาทก็ไม่น่าเกลียดเด้อ เพราะว่าเราใส่เครื่องใส่ของดีทั้งนั้น ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบ และสามารถนำชาขิงสู้ภัยโควิดของผมสูตรนี้ ไปประยุกต์ใช้กับร้านตัวเอง หรือจะไปชงดื่มเองก็ได้เลยครับ และยังไงเสียก็ขอรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเมนูอื่นๆที่ผมจะลงในช่องนี้ด้วยนะครับ
และ
ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าข้อมูลตรงนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์ต่อด้วยเด้อ แล้วเราจะเอาชนะโรคระบาดโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันครับชางพาชงขอบคุณครับ
เหวิน